ก็สวัสดีนะครับใน EP นี้นะครับผมจะพูดถึงเรื่องของการทำ Pop up นะครับแจ้งเตือนการออกจากระบบนะครับในกรณีที่เราต้องการออกจากแอปเราใช่ไหมครับเรากดปุ่มออกจากระบบใช่ไหมครับมันก็จะเกิด Pop up ขึ้นมานะครับแจ้งเราว่าคุณต้องการที่จะออกจากระบบหรือไม่นะครับถ้าเราตอบไม่นะครับเราก็ยังคงอยู่ในระบบต่อไปนะครับนี่นะครับประมาณนี้นะครับ โอเคผมจะลองออกจากระบบดูนะครับพอออกจากระบบแล้วมันก็จะปิดแอปไปเลยนะครับ ประมาณนี้นะครับโอเคครับมาเริ่มกันเลย ก่อนอื่นนะครับให้เราย้ายมาที่ตัว home.dart นะครับทีนี้ในการทำปุ่ม exit ออกจากระบบนะครับผมจะวางตัว pop up ไว้2ที่นะครับที่แรกก็คือตรง drawer นะครับตรงออกจากระบบตรงนี้นะครับพอเรากดแล้วมันจะออกจากระบบใช่ไหมครับแต่ว่าผมจะทำ pop up ดักไว้นะครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือเป็นเมนู log out นะครับที่เป็น title bar ด้านบนนะครับก็จะเป็นเมนูตรงด้านบนนะครับเดี๋ยวให้มันโหลดใหม่กันนะครับรอสักครู่พอดี กด exit ออกไปแล้วมันหลุดไปเลยนะครับคือตรงนี้นะครับแล้วก็อีกตรงนึงคือตรงนี้นะครับ2ที่นะครับ ตำแหน่งที่เราจะ แก้ไขเนี่ยครับแล้วก็เพิ่มคำสั่ง exit นะครับตัวแรกก็คือตรงนี้ นี่นะครับ ออกจากระบบคือตรงนี้นะครับ จุดที่1นะครับแล้วก็จุดที่2อยู่บน app bar ด้านบนนะครับ ก็จะเป็น on press ตรงนี้นะครับโอเคนะครับทีนี้ผมจะเริ่มเขียนเลยนะครับผมจะ สร้างฟังก์ชันตัวหนึ่งนะครับเป็นชนิดฟังก์ชันที่เป็นแบบ void นะครับ ฟังก์ชันตัวนี้นะครับผมจะตั้งชื่อมันว่า exit นะครับ exit alert นะครับ dialog นะครับ แล้วก็ข้างในก็จะเป็นพารามิเตอร์นะครับผมก็ใส่ตัวนี้ว่างไว้ก่อนนะครับ ค่าพารามิเตอร์ที่เราจะรับค่าพารามิเตอร์นะครับที่ชื่อว่า context นะครับทีนี้ก่อนอื่นผมต้องเลือกใช้ก่อนนะครับผมก็จะวางครับตัวนี้ไว้ที่ on press นะครับวางไว้ตรงนี้นะครับเสร็จแล้วผมก็จะทำการส่งค่าพารามิเตอร์ context มานะครับ อันนี้คือที่ส่งมานะเป็น context นะครับใช้ในการส่งค่ามาฟังก์ชัน exit alert dialog ตรงนี้นะครับทีนี้ผม นี่ก็คือเป็นคำสั่งการปิดนะปิดแอปนะครับ โอเคนะครับทีนี้พอมันส่งค่ามา ที่ ด้านล่างนะครับเราก็ทำตัวรับนะครับตัวที่จะรับค่าพารามิเตอร์ก็คือเป็น build context ตัวนี้รับค่ามาเป็น context นะครับ เสร็จแล้วเราจะเอา context มาใช้นะครับผมก็ สร้าง นะครับ widget ตัวหนึ่งนะครับที่ใช้ในการสร้าง pop up นะครับขอเลือก widget ตัวนี้ว่า show นะครับ dialog นะครับหน้าที่มันคือสร้าง pop up ขึ้นมานะครับเห็นไหมครับเราก็จะรับค่าเป็น context ใช่ไหมครับแล้วก็ build นะครับ ทีนี้ในตัว build เองนะครับผมก็จะรับค่าพารามิเตอร์มานะครับ ผมจะรับค่าพารามิเตอร์ที่มาจากด้านบนนะครับเป็น build context build context ตัวนี้นะครับแล้วก็รับค่าเป็น context เข้ามานะครับ โอเคนะครับ ทีนี้ผมก็ทำการนะครับใส่สิ่งที่มันจะทำเข้าไปนะครับ ผมก็จะให้มัน return นะครับ return alert dialog box นะครับ ตัวนี้ออกมานะครับ ตัวนี้เรายังไม่ได้ใส่ค่าอะไรนะครับ โอเคมาแล้วนะครับ ทีนี้ลอง restart ดูนะครับว่า เวลาเรากดแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ ผมเข้ามาที่ออกจากระบบนะครับ มันก็หลุดไปเลยนะครับ ให้ผมวางผิดที่ผมต้องวางด้านบนด้วยนะครับ พอดีวางเฉพาะด้านล่าง เดี๋ยวก๊อปตัวนี้ไปด้านบนนะครับก๊อปมาตรงนี้ด้วยนะครับ โอเค ก็จะเป็น2ที่นะครับ พอดีตอนแรกเอามาวางตรง app bar นะครับ เวลาเรากดตรงเมนู มันก็เลยเด้งหลุดไปเลยนะครับ โอเค เดี๋ยว restart ใหม่นะครับ ตรงนี้ผมวางไว้2ที่นะครับ ตรงเมนูนะครับ ที่เป็น drawer นะครับ ปุ่มกดแล้วก็ตัว app bar นะครับ เวลาเรากดเมนู drawer ใช่ไหมครับ มันก็จะเด้ง pop up ขึ้นมานะครับ แล้วก็ตรงนี้ด้วยนะครับ2ที่แล้วนะครับ เวลามัน call หานะครับ ในตัว drawer นะครับ ผมวางไว้ตรงนี้นะครับ ตรงที่ออกจากระบบคือตรงนี้นะครับ แล้วก็ app bar นะครับ app bar ก็จะเป็น on press นะครับ ที่เป็น action ก็คือตรงนี้นะครับ นี่นะครับ โอเค ทีนี้เราก็มาเขียนตัว dialog box เรานะครับ อันแรกที่เราจะตั้งค่านะครับ เราจะใส่ค่า title เข้าไปก่อนนะครับ title ตัวนี้ก็จะรับค่าเป็นแบบ string นะครับ อันนี้ผมตั้ง title เป็น text นะครับ เป็น text แล้วก็ผมก็จะพิมพ์ text นะครับคำว่า exit นะครับ คือออกจากระบบก็ได้นะครับ ออกจากระบบแจ้งเตือนไปแล้วก็ใส่เครื่องหมายตกใจให้เขาด้วยนะครับ โอเคนะครับ ทีนี้ตัว title เองนะครับ เป็นชนิดข้อมูลแบบ con นะครับ ก็ใส่ con เข้าไปนะครับ โอเค แล้วก็เดี๋ยวนะผมดูก่อน ไม่ใช่ดิ อันนี้ไม่ต้องเป็น alert ผมแก้ก่อนว่าอยู่ อันนี้ต้องเป็น alert นะครับ มันเป็น alert ตัวนี้นะครับ โอเคเนี่ย restart ใหม่นะครับ มันขึ้น about dialog นะครับ ก็เลยงงว่าทำไมเป็นตัวแดง จริงๆ มันคือ alert นะครับ แก้แล้วนะครับ เวลากดแล้วขึ้นมาแล้วใช่ไหมครับ เป็นออกจากระบบนะครับ นี่นะครับ นี่มาแล้วนะครับ ทีนี้ผมจะแต่งสไตล์นะครับ ของ text นะครับ ผมก็ให้สไตล์นะครับ style นะครับ ที่เป็น text style นะครับ ตัวแรกที่ผมจะใช้ก็คือผมจะใช้ font size ก่อน ให้ font size ขนาดสัก 20 พอนะครับ มี font size มี color นะครับ color ตัวนี้ผมจะให้ color เป็นแบบสีแดงนะครับ เป็น red นะครับ แล้วก็ font family ก็คือชนิดตัวอักษรนะครับ font family นะครับ ผมให้เป็น family ผมเป็น Arial เสร็จแล้ว font weight นะครับ ก็คือค่าน้ำหนักของมันนะครับ ความหนาของมันนะครับ font weight เป็นชนิดแบบ font weight นะครับ font weight เดี๋ยวผมหา font weight ที่เป็นแบบ W 500นะครับ ให้มันหนาๆหน่อยนะครับ ทีนี้ก็จัดโค้ดให้สวยงามนะครับ ตัว text มันต้องเป็นชนิดที่เป็นแบบ con นะครับ text style โอเค ทีนี้ผม restart อีกหนึ่งครั้งนะครับ เวลากดออกใช่ไหมครับ มันก็จะขึ้นว่าออกจากระบบนะครับ อันนี้เหมือนกันนะครับ ต่อไปนะครับ ตัวต่อไปผมจะสร้างค่านะครับ เป็น content content คือรับค่า ไอตัวแรก title เนี่ย title ก็คือชื่อหัวข้อของ pop up เราใช่ไหมครับ ใน pop up เราจะมีหัวข้อด้านบนเนี่ยเขาเรียกว่า title นะครับ ส่วน content ก็คือตัวที่เราจะเอามาแสดงค่านะครับ ซึ่งตัว content เองนะครับ ก็จะรับค่ามาเป็นแบบ text เหมือนกันนะครับ ทีนี้ผมก็จะพิมพ์คำว่าคุณนะครับ ต้องการที่จะออกนะครับ จากระบบ หรือไม่นะครับโอเคถ้าตอบใช่ก็คือออกตอบ no ก็คือไม่ออกนะครับ เสร็จแล้วก็ใส่สไตล์แต่งสไตล์ก่อนนะครับ สไตล์นะครับ เป็น text style นะครับ text style ตัวแรกก็จะเป็น font size ก่อนนะครับ font size ขนาดสัก 16 นะครับ ตัว title นะมันขนาด 20 ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นตัว content ก็คือตัวรายละเอียดนะก็จะเป็นขนาด 16 นะครับ แล้วก็ color นะครับ color นะครับ ผมจะให้ตัวหนังสือเป็นแบบสีดำนะครับ เป็น black สีดำนะครับ แล้วก็มีอะไรอีกฟอนต์ใช่ไหมครับ font Font Family นะครับ ชนิดของฟอนต์อันนี้ผมให้เป็น Arial นะครับ ตัว Font Family แล้วแต่เรานะครับ ว่าเราจะใช้ตัวไหน แต่ว่าก่อนอื่นก่อนที่จะใช้ Font Family อ่ะสิ่งแรกที่เราต้องรู้ก็คือเราต้องรู้ก่อนว่า Flutter นะมันรับฟอนต์กี่แบบนะครับ อันนี้เป็น W 500เหมือนกันนะครับ โอเคประมาณนี้นะครับ ทีนี้ก็จัดให้สวยงามนะครับ ก็คือตัวฟอนต์เองเราต้องไปดูก่อนว่า Flutter นะเขารู้จักฟอนต์อะไรบ้างนะครับ บางทีในสไตล์แล้วเนาะเราเป็นคนไทยเราก็อาจจะใช้ฟอนต์ที่เป็นอังสนาแต่ว่าเวลา Flutter นะมันไม่รู้จักนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องใช้ฟอนต์มาตรฐานที่ Flutter เขาให้มานะครับ ทีนี้ผม restart นะ เรามาดูว่ามันขึ้นข้อความนะครับ ผมกดใช่ไหมครับ อันนี้คือ title นะครับ อันนี้คือ title อันนี้คือข้อความที่เป็น content นะครับ ต่อไปเราก็จะทำปุ่มนะครับ แจ้งบอกว่าตอนนี้เรารับค่าแล้วนะครับ ผมจะใช้คำสั่ง action นะครับ ใน action ก็จะเป็นชนิดที่เป็นแบบ widget นะครับ เป็นแบบ widget เสร็จแล้วแสดงสถานะแบบ row นะครับ ก็คือ row ก็คือเป็นแบบแถวนั่นเองนะครับ เสร็จแล้วใน row ก็จะเป็น hidden นะครับ ที่มีปุ่มกดนะครับ ปุ่มกดก็คือ event button ตัวนี้นะครับ มันคือปุ่มกดนะครับ ในปุ่มกดมันจะมี on press นะครับ ให้เรากดทำอะไรใช่ไหมครับ ทีนี้ก่อนที่เราจะกด on press เราต้องแต่งตัวปุ่มก่อนนะครับ อันนี้ผมเอาไว้ก่อนนะ ผมจะลบตัวนี้ไว้ก่อน นี่นะครับ on press ผมเก็บไว้ก่อน ผมจะแต่งชายก่อนนะครับ ตัวชายนะครับ ก็จะเป็นชนิดแบบ เป็นชนิดข้อความหรือเป็นเทคนั่นเองนะครับ เสร็จแล้ว เราจะตอบว่าไม่นะครับ ไม่ อันนี้คือไม่นะ ตอบว่าไม่นะครับ เสร็จแล้วในตัวไม่เราก็จะมีสไตล์นะครับ ผมก็รับค่าที่เป็นแบบสไตล์นะครับ สไตล์แล้วก็เป็น text style ใช่ไหมครับ text style ก็จะมีอะไรบ้าง font size ใช่ไหม font size ก่อน อันนี้เป็นขนาด 16 นะครับ font size 16 แล้วก็ font family นะครับ เป็นชนิดตัวอักษร อันนี้ก็คือเป็นแบบอะไรนะครับ แล้วก็ font weight ใช่ไหมครับ font weight แล้วก็ font weight นะครับ ที่เป็นค่าน้ำหนักขนาด W 500นะครับ มีความหนาแล้วก็สี color อันนี้ผมให้เป็นแบบสีขาวแล้วกันนะครับ โอเค ลองจัดโค้ดสิ ก็ใส่ on press เข้ามานะครับ on press ก็คือเราก็จะเป็นฟังก์ชัน arrow function นะครับ ก็ผมจะให้มันถอยหลังไป1 step นะครับ navigator นะ dot pop dot pop แล้วก็ให้เป็น context นะครับ context ที่เป็น true นะครับ ที่เป็นจริงนะครับ ก็คือให้มันถอยหลังนะครับ กลับ1 step นะครับ โอเคนะครับ โอเคมาแล้วนะครับ ทีนี้ลอง restart ดูนะครับ ตรงสไตล์เนี่ยมันไม่ใช่ con นะครับโอเคมาแล้วนะครับ อันนี้คือปุ่มตัวนี้เป็นปุ่มคุณต้องการออกจากระบบหรือไม่ เราตอบไม่ใช่ไหมครับ แล้วมันก็ถอยหลังหนึ่งค่านะครับ ตอนแรกมันเป็นสีขาว ทีนี้ผมจะให้พื้น background เป็นสีขาวอยู่ใช่ไหมครับ ตัวหนังสือเป็นสีขาว เราก็เลยมองไม่เห็นนะครับ นี่นะครับ ผมจะแต่งให้ background ของปุ่มกดเนี่ยเป็นสีแดงนะครับ ผมก็ใช้คำสั่ง style นะครับ วางไว้ตรงนี้นะ สไตล์ของ button style นะครับ อันนี้ใช้ button style button style นะครับ ก็จะมี background color นะครับ ก็จะเป็น background color ตัวนี้นะครับ ทีนี้ผมจะใช้ตัว widget state property นะครับ widget state property นะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับ ผมให้เป็น .all นะ .all แล้วข้างในนี่เป็น color นะครับ ปรับค่านิดหนึ่งนะครับ เป็น color แล้วใน color เองนะครับ ตัวนี้ต้องเป็น เดี๋ยวปรับโค้ดก่อน เสร็จแล้วก็ใส่ค่าพารามิเตอร์เข้าไปนะครับ ตรงนี้อันนี้เป็นสีละนะครับ เป็น color ที่เป็นสีแดงนะครับ ผมจะใส่ red นะ เป็นสีแดงนะครับ โอเค จัดโค้ดนิดนึงนะครับ มาแล้วนะครับ restart ใหม่ ทีนี้เรามาดูนะครับ เวลาผมกดนะครับ ปุ่มออกจากระบบนะครับ มันก็จะขึ้นสถานะนะครับ สีแดงอย่างนี้นะครับ โอเคนะครับ ต่อไปผมจะเพิ่มอีกตัวหนึ่งเป็นสีเขียวนะครับ ไว้ตรงมุมนี้นะครับ ผมทำการ Copy นะครับคำสั่งเดิมนะ จากตรงนี้เลยนะครับ แล้วก็วางลงไปตรงนี้นะครับ แล้วก็ตอบว่าใช่นะครับ ตรงนี้ใช้คำว่าใช่นะ เสร็จแล้วผมจะเปลี่ยนสีให้มันเป็นสีเขียวนะครับ จาก red นะครับ ก็เป็น green นะครับ dot green นะครับ โอเค ทีนี้ผมก็ restart หนึ่งครั้งนะครับ กดเข้ามานะครับ เราก็จะเจอนะครับ อันนี้ก็คือคุณต้องการจะออกจากระบบหรือไม่นะครับ ถ้าเราตอบว่าใช่ก็คือมันก็จะหลุดออกไปนะครับ ทีนี้ผมจะทำให้ปุ่มไอ้สีเขียวๆที่คำว่าใช่เนี่ยมันมาชิดด้านขวานะครับ ผมก็ใส่คำสั่งนะครับ spacer นะครับ ระหว่างค่านะครับของสองปุ่มนะครับ ตัว spacer เองนะครับ ภารกิจมันคือหน้าที่มันคือทำให้ปุ่มนะครับ เพื่อดันนะครับ ปุ่มไปชิดขวานะครับ ปุ่มไปชิดขวาโอเคนะครับ ทีนี้อันนี้ก็คือให้เป็นแบบ con ไปนะครับ นี่ลอง restart อีกหนึ่งครั้งนะครับ พอกดเข้ามานะครับ มันก็จะขึ้นอย่างนี้ใช่ไหมครับ พอเรากดเยสไปหรือใช่ไป มันก็จะหลุดออกจากแอปเรานะครับ ทีนี้ผมก็มาเพิ่มตรง navigation pop ตัวนี้นะครับ เป็น exit นะครับ ให้ออกจากระบบไปเลยนะครับ exit code เป็น0นะครับ แล้วก็ผมก็จะ restart อีกหนึ่งครั้งนะครับ โอเคนะกดมาก่อน นี่มาแล้วนะครับ อันนี้ผมตอบไม่ก่อนนะ ตัวนี้ก็เหมือนกันใช่ไหมครับ โอเคนะครับ เวลาเราตอบ yes ไปมันก็จะหลุดจากระบบไปเลยนะครับ โอเคนะครับ ทีนี้เรามาทำหน้าอื่นให้เป็นแบบเดียวกันหมดนะครับ เริ่มต้นที่ doc.dart นะครับ ทีนี้ผมจะก๊อปตัวแรกนะครับ ผมจะก๊อปตัว exit alert dialog นะครับ ทั้งหมดนี้นะครับก๊อปมาเลยนะครับ ย่นระยะเวลาในการเขียนแอปเรานะครับ เสร็จแล้วผมก็วางไว้นะครับ เกือบท้ายสุดนะครับ ต้องวางต่อตรงนี้นะครับ โอเค เสร็จแล้ว ผมก็จะก๊อปตัว ตรงตำแหน่ง app bar คือมุมด้านขวานะครับ ตรงนี้มาวางต่อจากนี้นะครับก๊อปสองที่นะครับ แล้วก็อีกที่หนึ่งนะครับ ก็คือ ตรงออกจากระบบนะครับ ในตัว ในตัว drawer นะครับ ตรงนี้นะครับ นี่ตรงนี้นะครับ โอเค ทีนี้ตัวต่อไปก็จะเป็นตัว Mat นะครับ Mat ก็ก๊อปเหมือนกันนะครับ เพื่อความรวดเร็วนะครับ ก๊อปตัวนี้มาทั้งหมดเลยนะครับ วางลงไปนี่นะครับ เสร็จแล้วก็ ตัวตรง Pop up นะครับบน App Bar นะครับ แล้วก็ตรงเมนู Drawer อีกตัวหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมสไลด์มาอาจจะงงหน่อยนะครับ นี่ตัวนี้นะครับ ก็วางลงไป แล้วก็ตัวสุดท้ายเป็นวิดีโอนะครับ dot dart ผมก็ก๊อปตัว exit alert dialog นะครับมาโอเคนะครับ แล้วก็ on press นะครับ ตรง dialog box ครับ ตรงนี้นะครับ ตรง app bar นะครับ แล้วก็อันสุดท้ายก็ตรง drawer นะครับ ตรงนี้นะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้ครบทั้ง 4 เมนูแล้วนะครับ ต่อไปผมจะทำการรันใหม่เพื่อทดสอบแอปอีกทีหนึ่งนะครับ ต่อไปผมจะทำการรันแอปใหม่ทั้งหมดนะครับ ทีนี้มารอดูว่าผลลัพธ์ที่ได้จะเป็นยังไงนะครับ หลังจากเราทำการสร้างปุ่ม Pop up ออกจากระบบนะครับ แล้วก็ทำการ Copy Code นะครับ ไว้ทุกเมนูในตัว Button Navigation Bar แล้วก็ตัว App Bar นะครับ รอสักครู่นะครับ ระบบกำลังรันอยู่นะครับ มาแล้วนะครับ ทีนี้นะครับ อันนี้มันหน่วงเวลาไว้นะครับ ตัวนี้หน้า Home นะครับ เมนูนะครับ ข้างบนนะครับ เห็นไหมครับ มันก็จะฟ้องว่าคุณต้องการออกจากระบบหรือไม่นี่ผมตอบ no ก่อนนะครับ ตัวนี้ด้วยนะครับ แล้วก็ปุ่ม Document ใช่ไหมครับ เห็นไหมครับ นี่นะครับ มาแล้วนะครับ แล้วก็ตัววิดีโอนะครับ อันนี้ผมตอบไม่ก่อนนะครับ เพราะว่าถ้าตอบ yes เดี๋ยวมันหลุดออกไปเลยนะครับ แล้วก็อันนี้ก็ไม่นะครับ ครบทุกตัวแล้วนะครับ โอเค ทีนี้ผมก็จะตอบในตัว main นะครับ แล้วก็กดเข้าไปมันก็จะถามว่าคุณต้องการออกจากระบบหรือไม่นะครับ อันนี้ผมตอบออกนะครับ ก็คือใช่ มันก็จะหลุดออกจากระบบเลยนะครับ โอเคนะครับ EP นี้จบเพียงเท่านี้นะครับ เจอกันใหม่ใน EP หน้านะครับ สวัสดีครับ